ครับวันนี้ก็มาที่สานามบินเชียงกล้วนะครับเป็นแมตช์ไอพีเอของออสนามโปรฮินเขื่อนคุกภาเดี๋ยวนี้เป็นไงรอดรถครับไอเรยดีเแตนบอย เทีเ็กรานเาเตเฮ้ยเียทามสี่องศูนย์หนึ่งสี่สองศูนย์หนึ่งอายุ่าไรสแตทบย Let's unlock Joker. Commander Let's some hook 3668. Are you ready? Stand by. To pin it, load and show clear. If clear, close the liner, holster. Press your time. See you, See Are you ready? Stand by. ยูฟินิทอัลโดแอนโชคลีเออีเพลียสเลโคเซลินเดอร์ครับโฮสเตอร์ poster. ทำสามสามเจ็ดสองสามผ่าดผ่า<ำ>ด Are you ready? Stand by. Nhiếp kia Với nhiên hàm sinh xuống hậu sở có khách có Are you ready? Stand by! คืฟินอิอารอนช็อกเกียร์นเอเฟเกียร์ครับเกียร์เฮเซอร์เรนสเกียร์ไทม์ีหนึ่งสามหนึ่งคุณเตอ,อร์ you ready s บาย,บาย พุดธอันโหลดโอเคครับเก็บเงิสองเวลา4310 4310อ่า,อา,าวอูดิ stand by โหลดโซเกียร์อิตเกียร์เจเลโคดโฮสต์หี่แปดหเวลานะครับสี่แขอบคุณครับครับผม Are you ready? t a n d by If you finish a lot and show clear Are you ready? Stand by! ฟิลิปปินสอลอนโซเคียยิปเคียจะเอ่อหนึ่งคายดาวนะครับผมเพราะออกมาจากตรงนี้มาเอ้ยหนึ่งมันต้องปืนพร้อมใช้นะครับผมเบสเคียทามสองเก้าห้าศูนย์ เ้ยนี่อัลลอเขือนคอสเนเดอรฮัเจ้าเนเขียร์ทามสามเจ็ดสามเจ็ดสองไฟดาวอายุรินสแตนบาย อ okay. okay. ีฟยูฟินิตโอเคอีฟเียโสเตอร์มิดเสแล้วเวลา3ามเก้กสองโอเคครบสิสเตนะครับสำหรจบที่สเต์แปดก็แบบนี้นี่เรียกว่าเลเทสลายมิแลก็หอยดาวเปลาแปบบนี้ต่างเป่ายาก ยากจริงแล้วก็ยิงช้ากว่าที่เคยเป็นโอเคครับยังไงรอบนี้คือเราว่าสามคนผมไว